ทางด้านพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงได้นำสามเณรศูนย์อบรมธรรมอุทยานบ้านแป้งอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีที่เข้าอบรมในโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยประจำปีพุทธศักราช 2566 ได้ทำกิจกรรมร่วมกันก่อนจบโครงการ โดยจุดเริ่มต้นของการเดินธุดงค์นะครับคือวัดพิกุลทองพระอารามหลวงจังหวัดสิงห์บุรี โดยมีผู้ปกครองและสาธุชนนำดอกไม้มาโปรยต้อนรับ โดยได้มีการอธิษฐานจิตก่อนโปรยด้วย นับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญที่สามเณรได้เป็นเนื้อนาบุญให้กับศรัทธาสาธุชนทุกคน ภาพของการแบกกลดและสะพายย่ามออกเดินธุดงค์ของสามเณรด้วยความสงบเสงี่ยมสำรวมและก็สง่างาม ทำให้ผู้ปกครองและญาติโยมที่มารอคอยการต้อนรับนะครับเกิดความปลื้มปีติใจ การบำเพ็ญสมณธรรมดำเนินตามรอยแบบอย่างของสมณะทั้งหลายนะครับเพราะว่าสามเณรนั้นคือเหล่ากอของสมณะได้มีการฝึกฝนอบรมตนเองผ่านการเดินธุดงค์ครั้งนี้ เป็นการฝึกความอดทนอีกระดับหนึ่ง สามเณรเองก็มีความตั้งใจฝึกฝนอบรมตนเองอย่างดีที่สุดนะครับแล้วก็จะได้เป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาให้แก่ญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่ได้พบเห็น โดยสามเณรที่ได้เข้าร่วมโครงการแล้วก็ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เปรียบเสมือนดุจดังแม่เหล็กที่ดึงดูดญาติโยมมารวมกันทำความดี ทุกท่านนะครับที่ได้เห็นภาพบรรยากาศเช่นนี้แล้วก็เกิดศรัทธาประสาทะในพระพุทธศาสนายิ่งขึ้นไปเดี๋ยวในช่วงนี้นะครับเรามาติดตามรับชมรับฟังบทสัมภาษณ์กันครับ
วันนี้ก็เป็นความปลื้มปิติอีกวันหนึ่งเนาะของการที่ได้มาทำหน้าที่ดูแลสามเณรในโครงการ สามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย 5,000 รูป ของจังหวัดสิงห์บุรีนะปีนี้ จังหวัดสิงห์บุรีก็นะส่งเข้า ร่วมอบรมเนี่ย32 รูปนะก็วันนี้ ได้มาทำหน้าที่นะเดินธรรมยาตราโดยที่ เป็นตัวแทนของจังหวัดเนาะสิงห์บุรี นะทั้งหมดมี 18 รูปด้วยกันนะแล้วก็ การธรรมยาตราในวันนี้ก็เพื่อที่จะให้เด็กๆนั้นได้เรียนรู้ถึง เรื่องของการธุดงค์นะเพื่อขัดเกลากิเลสนะในตัวของ สมณะเนาะเพราะว่า เรื่องของการเดินธุดงค์นั้นนะเด็กๆนั้นยังไม่ทราบเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีเรื่องราวของการเดินธุดงค์ให้รู้เนี่ยเขาก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีที่ต่อไปในอนาคตข้างหน้าเนี่ยก็จะได้มาอบรมอีกโครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการที่ ดีมากๆเลยเพราะว่าจะทำให้เยาวชนนั้นนะห่างไกลจากยาเสพติดแล้วก็ห่างไกลจากเกมต่างๆที่ ทุกวันนี้มีมากมายเลย
ปีที่แล้วน้องเนนก็บวชแล้วก็ปีนี้บวชเป็นครั้งที่สอง คุณแม่เองรู้สึกเป็นปลื้มเนาะ เห็นความนิ่งความสงบของน้องเณรทั้งสองคนนะคะ แล้วก็วันนี้ได้มา โรยดอกไม้ธรรมยาตราเนาะคุณแม่ก็รู้สึกดีใจก็เป็นปลื้ม มันตื้นตันใจอะค่ะพี่ตอนที่ยิ่งตอนที่เณรเดินผ่านเนาะแม่รู้สึกแบบ ขนลุกอะน้ำตาจะไหลอะมีความรู้สึกว่าโอ้ดูสง่าน่ะพี่ค่ะ ดูสง่าดูนิ่งแล้วก็ดูสงบมากอะค่ะ คิดว่าถ้ามีโครงการดีๆแบบนี้อีกเนาะแม่ก็อยากจะให้น้องเณรได้มาบวชเรื่อยๆนะคะอยากให้ลูกอะอยู่ใกล้กับ ธรรมะ ให้ได้มากที่สุดนะคะขอบคุณโครงการดีๆแบบนี้เนาะ ขอบคุณมากแล้วก็เห็นการดูแล ของ ทางวัดอะไรเงี้ยแม่ก็รู้สึกว่าเราอุ่นใจที่ลูกเราได้มาอยู่ตรงนี้แล้วก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี
ดีมากครับประทับใจมากครับเพราะว่าสามเณรเด็กรุ่นลูกรุ่นหลานอย่างเงี้ยถ้าเข้าวัดเข้าวาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมี คือได้ซึมซับแต่สิ่งดีๆสิ่งที่ดีงามยอดเยี่ยม ซึ่งจะติดตัวพวกเขาไปตลอดเลยนะครับสามเณรพวกนี้วันข้างหน้าอาจจะเป็นคนที่แบบสืบทอดพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากโครงการหนึ่งเลยครับผมอยากสนับสนุนเต็มที่อยากให้มีทุกปีครับเพราะเป็นการดีครับเป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนาไปในตัวด้วยนะครับ
รู้สึกประทับใจนะคะชื่นใจแล้วก็ปลื้มใจมากค่ะขนลุกแบบน้ำตาไหลนะคะ
ประทับใจ
เพราะว่า เป็นสิ่งที่หาดูได้ยากค่ะปลื้มมากเลยค่ะ วันนี้ได้เห็นสามเณรตัวน้อยๆนะคะ ที่จะเป็นอนาคตของพระพุทธศาสนาในวันข้างหน้า น้องๆสามเณรเป็น ตัวอย่างของ เยาวชนที่ ควรที่จะได้รับการสรรเสริญมากๆเลยค่ะ เพราะว่าน้องได้ใช้เวลาช่วงปิดเทอมให้เกิดประโยชน์ในการ ที่มาบวชเพื่อที่จะสืบทอดพระพุทธศาสนา วันนี้ปลื้มใจมากค่ะ